นี่นะครับ ตัวนี้ก็คืองูกาบหมากหางนิลนะ ซึ่งเป็นงูที่ ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าเป็นงูเจ้าถิ่นนะครับ เป็นงูเฝ้าเฝ้าถ้ำอะไรแบบนี้นะครับ สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในถ้ำกันนะครับ ซึ่ง เรามีความตั้งใจว่าเราจะมาดูงูนะครับ ซึ่งมีพี่ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ เขาก็บอกว่าถ้ำที่นี่เนี่ยมีงูด้วยนะครับ เขาบอกว่ามีหลายตัวเลย มีอยู่สี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะครับ วันนี้พี่โจมากับผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ทอสป๋องนะ เรามากันแบบครบทีมเลย ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่า ระวังอยู่ลื่น ลื่นนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้คือแมงมุมพเนจรนะครับ แต่อาศัยอยู่ในถ้ำ มันจะอาศัยกินแมลงตัวเล็กๆเป็นอาหารนะครับ แต่
ตัวนี้นะครับคุณโจโฉนี่
อ๋อ
เห็นไหม
เออ ตัวนี้คือ แมงมุมแส้นะครับ โอ้โห อ่า จริงๆแล้วเนี่ย โอ้ ไวมาก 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 มานี่แล้วครับ มานี่แล้ว ไปนู่นแล้ว โอ้โห ไม่ทัน
อยู่ในซอก
อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นสัตว์หายากนะครับ เป็นสัตว์อ่าที่ พบเจอเฉพาะถิ่นนะฮะ นี่เห็นไหมครับ เขาเรียกว่าแมงมุมแส้นะครับ ขาของเขาเนี่ยจะยาวมากเลยนะครับ อ่า ใช้สำหรับสัมผัสโน่นนี่นั่น แล้วก็ให้เขาเดิน แล้วก็เป็นแมงมุมที่มีก้ามอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นอ่ากลุ่มแมงป่องมากกว่า เห็นไหมครับ นี่นี่ตรงนี้ เดี๋ยวผม อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่า เป็นสัตว์ที่พบเจอเฉพาะในถ้ำนะฮะ เห็นไหม มันไม่มีพิษนะครับ แต่ อ่า โอเค โอเค นี่เห็นไหม ขาของเขาเนี่ยจะยาวมากเลยนะครับ แล้วก็ระยางขาคุณาเนี่ย ไว้ใช้สำหรับหนีบอาหารเข้ามาในปากนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยมันไปนะฮะ เห็นไหมครับ มันดูน่ากลัวมากนะครับ เหมือนกับเอเลี่ยนเลย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า
นี่นี่มันคือกิ้งกืออะไรครับเนี่ย
ไหนครับ
หรือเป็นลูกกิ้งกือไอ้ปล้อง ขาชมพู
อ๋อไม่ไม่ครับเป็นเป็นพวกกิ้งกือถ้ำเลยครับกิ้งกือถ้ำ
คนละตัวนะ อ๋อตัวนี้
อ่ามันจะตัวแค่นี้แหละ
อ่านี่ผมเห็นหลายตัวแล้วผมก็เลยเออนึกว่าเป็นลูกลูกกิ้งกือนี่
กิ้งกือถ้ำครับ ตัวเล็กนิดเดียวอันนี้ถือว่าตัวใหญ่แล้วนะปกติมันจะตัวเล็กกว่านี้อีกบางถ้ำเนี่ยมันจะมีตัวแค่นี้ยาวแค่นี้เยอะมาก
อ่าโอเคเออนี่ไอโซพอดใช่ไหมเนี่ย
มุดเต็ม เออใช่เฮ้ยเลนเซอร์ไอโซพอด
นี่ เฮ้ยมันตายแล้วหรือว่ามันยัง
โอ้โหไม่ตายครับไม่ตาย
อ๋อมันอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่ใช่ครับเมื่อสักครู่ผม
อ๋อ
เมื่อสักครู่ผมกำลังพูดถึงไอโซพอดเลยว่าเฮ้ยทำไมถ้ำนี้เราไม่เจอไอโซพอดเลย
อืมนี่
ตัวนี้คืออ่าไอโซพอดนะครับ ตัวนี้พบเจอได้บ่อยภาคใต้นะครับตามถ้ำ
อ่า เออผมก็เห็นว่าเป็นน่าจะมีน้องเขาบอกว่า
ใช่ใช่ม้วนได้ม้วนได้
ทำได้ด้วย อ๋อน่าสนใจมากเลยตัวนี้เป็นไอโซพอดนี่เป็นเป็น สัตว์ประเภทไหนอะคุณโจโฉ
อ่าไอโซพอดอยู่ในกลุ่มของพวกกุ้งกั้งครับแต่มันอาศัยอยู่บนบกนะครับ ไอโซพอดนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อ่าพวกแมงสาบนะแต่มันเป็นพวกสัตว์ตระกูลเดียวกับพวกอ่ากั้งแต่มันอาศัยอยู่บนบกแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในถ้ำด้วยนะครับตัวที่มันใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในถ้ำ
โอเคดูน่ารักมากเลยนะเดินเดินเนี่ย โอ้น่าสนใจมากเลย ตัวนี้มันเป็นเอ่อกินอะไรนะคุณโจโฉ
อ่า พวกไอโซพอดที่อยู่ในถ้ำก็กินขี้ค้างคาวด้วยครับ กินขี้ค้างคาวกินเศษซากใบไม้ที่ร่วงลงมาจากปากถ้ำลงมาพวกมันก็กินได้
ไม่แปลกใจทำไมที่เขาชอบดูมันนะดูความน่ารักของเขานะดู
อ่าใช่ แต่กลุ่มไอโซพอดพวกนี้นะครับที่อาศัยอยู่ในถ้ำเนี่ยถ้าเราอยากจะเลี้ยงเนี่ย เราจะต้องใส่หิน ให้มันด้วยใส่หินเพื่อให้ความเย็นหินถ้ำนั่นแหละ
อืม
ไม่งั้นถ้าเราไปเลี้ยงในที่โล่งๆส่วนใหญ่มักจะตายนะครับ
อ่าโอเค โอเคครับเดี๋ยวก็
โอ้โหลื่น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  โอ้ตรงนี้พื้นที่เป็นน้ำ ชืบชืบโอ้โห ใช้วิชาตัวเบา โอ้โห
เห็นไหม
ลื่นนะเรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับไม่เหลือ
ผมไปทางนู้นดีกว่า
ผมเจองูตัวหนึ่งนะ
เจออะไร
ทางนี้ครับเจองูเจองู ทางนี้ครับ
งูอะไรอะ สวยสวย
ตรงนี้นะฮะ สวยมากครับ นี่
โอ้โห
อยู่ตรงนี้ครับพี่โจ ตัวนี้นะครับก็คืองูกาบหมากหางนิลนะครับเป็นงูที่มีผิวสีขาวเดี๋ยว มาเดี๋ยวยื่นกล้องมาเดี๋ยวผมถ่ายเอง มาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับตัวนี้ก็คืองูกาบหมากหางนิลนะ ซึ่งเป็นงูที่ ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าเป็นงูเจ้าถิ่นนะครับเป็นงูเฝ้าเฝ้าถ้ำอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าสีของมันเนี่ยเป็นสีขาวนะครับก็เลยทำให้ คนเขาเนี่ยชอบเข้าใจว่าเป็นงูเผือกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นงูเผือกแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่งูกินหนูกินค้างคาวอีกชนิดหนึ่งครับ เป็นงูที่ติดพรบด้วยหรือว่า มีพระราชบัญญัติคุ้มครองนะครับถ้าใครไปทำร้ายหรือว่าจับไปกินเนี่ย ติดคุกนะครับสำหรับงูตัวนี้ ก็อย่าไป จับไปกินนะครับเราสังเกตที่ดวงตาของเขานะครับ จะมีเป็นแถบสีดำ บริเวณดวงตานะฮะนี่นี่ผมไม่มั่นใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะว่ามันหันมานะฮะมันอาจจะ มีโอกาสที่จะฉกผมด้วยนะครับถ้าผมไปกวนเยอะ เนี่ยเห็นหน้าไหมฮะ มันกำลังเลื้อยมานะฮะ โอเคเดี๋ยวผมยื่นกล้องกลับไป ที่เดิมก่อนอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆช้อนดูนะครับว่ามันจะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันกำลังจะเลื้อยหนีเรานะฮะ มันกำลังจะเลื้อยหนีเรา มันกัดฉกเรานะฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหสวยมากพี่โจลองจับไหม เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราเราต้องค่อยๆนะครับเพราะว่างูงูตกใจนะฮะเดี๋ยวเราต้องค่อยๆโอเค นะฮะ ให้เขามีที่เกาะนะครับเขาจะได้ไม่ตกใจมาก โอเคนะฮะ โอเค โอ้ ใช่ฮะ โอ้น่าตื่นเต้นมากครับเป็นงูที่สวยมากเดี๋ยวเราจะขอ อ่าลองมาจับดูใกล้ๆนิดนึง โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะลองค่อยๆนะฮะ เพื่อไม่ให้งูตกใจนะฮะ หวังว่า จะไม่กัดผมนะ โอเคนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ค่อยนิดนึงอ่ะ ใจเย็นใจเย็นไอ้หนูนี่เห็นไหมฮะ งูกาบหมากหางนิลนะครับเป็นงูที่สวยมากนะครับจะมีอยู่สองชนิดหลักๆนะครับตัวทางเหนือเนี่ยจะเป็นตัวสีเหลืองนะครับส่วน ตัวทางใต้ในถ้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวสีขาวลักษณะแบบนี้นะฮะ ใจเย็นๆไอ้หนู
มันน่าจะไม่กัด ไม่ไม่นั้นแล้ว โอเค โอเค แค่ตื่น
ใช่ นี่เห็นไหมฮะตัวใหญ่มากเลยนะครับอ่าจริงๆมันสามารถตัวใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะครับ แต่อันนี้ก็คืออ่าเป็นไซส์ที่ขนาดกำลังน่ารักเลยนะครับ
มันจะยาวกว่านี้นะจริงๆนะเคยเห็นตัวเคยเคยเคยเห็นตัวยาว
อ่าใช่ครับมันสามารถตัว มันมันสามารถโตได้มากกว่านี้อีกนะฮะนี่ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ
ๆผิวนี่มัน
ผิว ผิวเงาแล้วก็มันสวยงามมากเลยนะครับ
มัน
ในที่สุดเราก็มาเจอจริงๆนะครับเป็นไปตามที่
คิดไว้
เจ้าหน้าที่เขาบอกไว้นะครับว่ามีงู
<laughs> ใช่ใช่
อยู่นะฮะ ซึ่ง งูพวกนี้เนี่ยเป็นงูที่พบเจอยากนะครับเราจะต้องเข้ามาในถ้ำอย่างเดียว หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอเขานอกถ้ำได้บ้างแต่แต่โอกาสก็น้อยนะฮะ นี่เห็นไหมอ่ะพี่โจตอนนี้ ตอนนี้มันเริ่มเชื่องแล้วมันเริ่มนิ่งแล้ว มันแบบค่อยๆอย่างนี้ละ อ่ะยังเป่าลมอยู่ยังเป่าลม
ยังเป่าลมอยู่ยังคูอยู่
ใช่ฮะมัน อาจจะยังขู่เรานิดหน่อยนะฮะ พี่โจจับไง
โอ้โห
โอ้โห
ขู่เลย
ผมก็กลัวนะว่ามันจะฉกเราคือจริงๆนะครับงูชนิดนี้นะครับเป็นงูที่ไม่ได้มีพิษแต่ เขาอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับแล้วก็ในถ้ำเนี่ยมันก็จะมีพวกเชื้อโรคเยอะนะครับเวลาที่เราโดนเขากัดเนี่ย ไม่ได้เป็นอันตรายเพราะพิษแต่อาจจะเป็นอันตรายเพราะเชื้อโรคที่ติดมากับตัวงูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ที่พวกผมจับเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เด็กๆหรือว่าท่านผู้ชมทำตามครับอาจจะถูกงูชนิดนี้กัดได้นะครับ นี่เห็นไหม อ่าโอเค โอ้ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะมันจะมีแผลตามตัวเต็มไปหมดเลยนะฮะ ยังเป่าลมขู่อยู่นะฮะ
สวย ชอบเลยพองคอด้วยนั่นน่ะ
อ่า
พองคอด้วย
เนี่ยผิวของเขาเหมือนโดนอ่าพวก สัตว์อันนี้ทำร้ายนิดหนึ่งนะฮะ
ว่าทำไมเราเห็นไอ้ขนนกกระจุยกระจายอยู่แถวๆนี้เออ
ใช่ผมว่าเจ้าตัวนี้แหละ
ใช่
คือคือตัวที่อ่า
กินนกนะ
ใช่กินนกเป็นอาหาร
กินนกนางแอ่นในถ้ำนี่แหละ
ใช่ครับเพราะว่า เพราะงูชนิดนี้นะครับก็จะกินทั้งค้างคาวหนูแล้วก็นกเลยนะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้เขาเริ่มนิ่งมากขึ้นแล้ว นี่เขาเริ่มนิ่งมากขึ้นแล้ว
สีเขาสวยมากเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็หางก็จะเนี่ยที่เขาเรียกว่าหางนิลเพราะอะไรเพราะมันจะมีแถบสีดำ
อ่า
ด้วย แล้วก็มีอายไลเนอร์นี่สวยเหมือนกับใครเข้าร้านทำผมแต่งหน้ามา <laughs> สวยนะ
นี่ฮะ ผมว่าเขาไม่กัดเราแล้วล่ะเพราะว่างูพวกนี้นะครับอ่าเขาจะตื่นมากช่วงแรกๆนะครับที่ที่แบบว่าเรามาอยู่ใกล้ๆเขานะเขาก็จะกัดเราแต่ถ้าแต่ถ้า
ใช่
อ่าสมมุติว่าเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะฮะเขาก็จะไม่กัดเราละ
พอเขาคิดว่าเราเป็นเป็นมิตรกับเขา
อ่าใช่ ใช่ฮะ พอเขารู้ว่าเราไม่ได้ทำอันตรายเขานะเขาก็อ่าเขาก็จะไม่ทำทำอะไรเราเช่นกันนะฮะนี่
อ่าใช่รู้สึกปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยแล้ว
ผมอยากจะลองจับจนมันนิ่งเลย ให้แบบว่ามันสามารถอยู่บนมือผมได้โดยที่ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเค ผมอยากจะลองออยู่เฉยๆนะดูซิว่าเขาจะกัดผมจริงหรือเปล่าถ้ากัดผมจะไม่เสียใจนะครับเพราะว่าเราเป็น ผู้ที่มาบุกรุกเขาก่อนนะครับหรือว่าเราเนี่ยมาจับตัวเขาก่อน เวลาเขาทำร้ายผมเนี่ยผมจะไม่เสียใจเลยเพราะว่าจริงๆเราไปลุกรานเขาก่อนนะฮะ แต่ที่ผมจับเนี่ยผมไม่ได้ จับเพราะว่าอยากจะจับโชว์หรือว่าอะไรนะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆเนี่ยสัตว์พวกนี้เนี่ยเขาสามารถอยู่กับมนุษย์เราได้นะครับโดยที่ เราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่ทำร้ายเรานะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้เนี่ย พี่โจลองอยู่เฉยๆนะผมจะลองให้เขาเลื้อยข้ามตัวพี่เขาจะไม่กัดพี่อย่างแน่นอนอ่า
ผมผมยังไม่ได้อาบน้ำเขาเลยเหม็นสาบ
นี่ อ่าใช่ นี่นะฮะ หัวเขาไปไหนละ
หัวอยู่ข้างหลัง ช้อน นี่
อ่า ตอนนี้เขาสงบมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอันตรายเขานะครับเขาก็จะ นิ่งแล้วก็สงบมากขึ้นนะฮะ นี่เห็นไหม อ่า งูตัวนี้นะครับจริงๆเป็นงูที่มีบาดแผลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าน่าจะโดนสัตว์ทำร้ายมาพอสมควรเลยซึ่ง พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่ามีหลายตัวแต่ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราเจอแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งอาจจะมีหลายตัวแต่เขาอาจจะซ่อนตัวกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าถ้ามันกินอิ่มเนี่ยมันก็จะซ่อนตัวนะครับนี่เห็นไหมตอนนี้เขานิ่งมากขึ้น ตอนนี้เนี่ยผมไม่กลัวแล้วนะครับเพราะว่างูพวกนี้เนี่ยเขาจะฉกเราเฉพาะช่วงแรกๆอย่างเดียวนะครับที่ที่แบบว่าเรายังทำให้เขาตกใจอยู่นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ โอ้เป็นงูที่สวยงามมากครับ ยังเป่าลมอยู่นะครับแต่เมื่อเราจับเขาเบาๆนะฮะเขาก็จะไม่ทำอันตรายเรานะฮะ โอเค ตอนนี้มันน่ารักมากเลยพี่ น่ารักมากเลยฮะ ไม่กัดแล้วไม่กัดแล้ว ผม ผมอยากจะลองดูว่าเขาจะกัดผมจริงไหม ไม่กัดแล้วตอนนี้ผม ผมเอามือแหย่ปากเขาเขาก็ไม่กัดผมแล้วนะจับเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่างูพวกนี้นะครับอ่าจริงๆเป็นงูน่ารักมากนะนี่เห็นไหม ตอนนี้ตอนนี้เขาไม่สนใจผมเลย เพราะว่าเขารู้นะครับว่าเราไม่ได้ทำอันตรายเขานะฮะ โอเค แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะกัดพี่โจเปล่านะฮะเพราะว่าพี่โจไม่ได้เป็นคนแบบผมนะ
งูเนี่ยรักรักรักผม มากกว่าโจโฉอีกอ่ะผมอ่ะสัตว์นี่รักผมมากกว่าเห็นไหมบางครั้งอ่ะหนีมาจากโจโฉนี่มาหาผมทุกตัวงูอ่ะ สัตว์ทุกชนิดนะครับ ตอนแรกอ่ะเขาจะเกลียดโจโฉก่อนแล้วก็จะบินมาหาผม แต่โจโฉนี่ก็ใช้มารยาจนทำทำให้สัตว์ทุกอย่างนี่กลับไปรักเขาได้ ก็เป็นเสน่ห์ของผู้ชายคนนี้นะครับ โอเค
โอเคนะครับ
ผมก็ชอบนะ
ไป
เราชอบมากเลยจริง
เดี๋ยวเราเอากลับไปปล่อยไว้ที่เดิมดีกว่านะครับเพราะว่าเรา
ๆเด็ด โอเค
อ่าเรากวนเขามาพักใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอผม ผมขอถ่ายกับไอ้ไอ้มือถือ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรากวนเวลาของน้องมาสักครู่ใหญ่ๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอากลับไปปล่อยไว้ที่เดิมนะฮะ ตอนนี้จับเล่นเหมือนเชือกได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ไม่สนใจเราแล้วนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเราไม่ทำอันตรายเขานะตอนนี้เขาไม่สนใจผมเลย เขาจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย โอเค ไปกลับบ้านอ้าวไม่ถึงแฮะ
ถึงไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอเคให้เขาอยู่ที่เดิม โอเค อ่า โอเคนะฮะ กลับแล้วบ๊ายบาย เอาละครับสำหรับคลิปเดียวนี้นะครับก็น่าจะแค่ประมาณนี้ครับเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจแค่จะมาดูงูตัวเดียวเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่โจด้วยนะครับที่วันนี้ก็มาเป็นเพื่อนเราด้วยนะครับ
ยินดีครับยินดีอยากจะไปไหนบอกได้เลย
บาย
<laughs> บ๊ายบาย